มา แล้ว เบลล่าเป็นตัว นำสอนเพชรติดตามที่สอง มีคุณอนันต์ติดตามที่สาม ผ่านไปสามคาราดีสอนเพชรเป็นตัวนำ เบลล่าติดตามที่สอง มีคุณอนันต์ที่สามแม็กซิมัสที่สี่ สอนเพชรยังเป็นตัวนำ มีคุณอนันต์ติดตามที่สองแม็กซิมัสที่สาม คาราดิสอนเพชรยังเป็นตัวนำ สอนเพชรยังเป็นนำเบลล่าติดตามที่สอง สอนเพชรยังเป็นตัวนำวายุติดตามที่สองแม็กซิมัสที่สาม มา แล้วปาฏิหาริย์เป็นตัวนำหนุ่มละปูนติดตามที่สองชนะมงคลที่สามบุญมีที่สี่ดวงวิราที่ห้าถัดไปเฟอร์รารี่ คาราดีผ่านไป สี่ปาฏิหาริย์ยังเป็นตัวนำ หนุ่มละปูนติดตามที่สองชนะมงคลที่สามบุญมีที่สี่เฟอร์รารี่ที่ห้า หนุ่มละปูนเป็นตัวนำปาฏิหาริย์ติดตามที่สอง ชนะมงคลที่สามเฟอร์รารี่ที่สี่บุญมีที่ห้าโค้งไปสองออกทางตรงคาราดี หนุ่มละปูนเป็นตัวนำ หนุ่มละปูนเป็นตัวนำปาฏิหาริย์ติดตามที่สอง ชนะมงคลที่สามหนุ่มละปูนยังเป็นตัวนำ หนุ่มละปูนยังเป็นตัวนำปาฏิหาริย์แรงมาตามด้านในเป็นตัวนำดวงวิลาศเริ่มแรงมาติดตามที่สอง โอ้ยมันมดกระบะ เนี่ย
โอ้วันแน่นะเว้ย
มา แล้วคุณอัตพงศ์เป็นตัวนำ ขวัญใจคุณเชิดติดตามที่สอง คาราดีคุณอัตพงศ์ยังเป็นตัวนำปีดปาติดตามที่สองปีดปารับแรงขึ้นไปเป็นตัวนำ สิริมงคลติดตามที่สองคุณอัตพงศ์ที่สาม ปีดปาจะเป็นตัวนำ ปาดานิปิดปาเป็นตัวนำสิริมงคลติดตามที่สอง ปีดปาเริ่มแรงขึ้นไปเป็นตัวนำโค้งไปสองออกทางตรง คาราดี สิริมงคลเป็นตัวนำปีดปาติดตามที่สองสิริมงคลยังคงนำอยู่
ขวัญใจคุณโชติใช่ไหม
สิริมงคลยังเป็นตัวนำ ไทยเพชรติดตามที่สอง คนใจคุณช่วยได้ไหม สิริมงคล มา แล้ว ไม่มงคล ไม่มงคลเป็นตัวดำ บุตรติดตามที่สองคาดาดี มาชั้นยอดเป็นตัวนำ ไม่มงคลติดตามที่สอง มาชั้นยอดยังเป็นตัวนำใหม่มงคลติดตามที่สอง ระฆังชัยที่สาม วันมีโชคที่สี่โค้งปลายสองออกทางตรง มาชั้นยอดยังเป็นตัวนำระฆังชัยติดตามที่สองมาชั้นยอดยังคงนำอยู่ระฆังชัยแรงมาทางด้านในติดตามที่สองคาราดี ระฆังชัยแรงมาทางด้านในเป็นตัวนำมาชั้นยอดติดตามที่สองวุฒิที่สาม
โอ้เป็นวุฒิเชียวเว้ย
มา แล้ว มหาเมฆเป็นตัวนำวอเตอร์ฟรอนต์ติดตามที่สองคาราดี วอเตอร์ฟรอนต์เป็นตัวนำ มหาเมฆติดตามที่สองชัยโชคที่สาม ทวีโชคที่สี่ที่โค้งปลายสาม คาราดี วอเตอร์ฟรอนต์เป็นตัวนำ
ชัยโชค
ชัยโชคติดตามที่สอง ทวีโชคที่สาม มาเมฆที่สี่โค้งปลายสองออกทางตรง ชัยโชคเป็นตัววอเตอร์ฟรอนต์ วอเตอร์ฟรอนต์เป็นตัวนำ
หนุ่มนำชัย
ชัยโชคติดตามที่สองหนุ่มนำชัยแรงมาทางด้านนอกพาราดิหนุ่มนำชัยแรงมาทางด้านนอกเป็นตัวนำหนุ่มนำชัยเป็นตัวนำมหาเมฆติดตามที่สอง คาราดิหนุ่มนำชัยจะเป็นตัวนำมหาเมฆติดตามที่สอง แบทแมนที่สาม มา แล้ว What's up?
คุณประกรณ์เป็นตัวนำ
หนุ่มสมบูรณ์
หนุ่มสมบูรณ์ติดตามที่สอง อุดมเดชที่สาม
ฟ้างดงามที่สี่
ฟ้างดงามที่สี่คานาดี คุณประกรณ์ยังเป็นตัวนำอุดมเดชติดตามที่สอง ฟ้างดงามและแรงขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กันกับคุณประกรณ์ คานาดีฟ้างดงามเป็นตัวนำ คุณประกรณ์ติดตามที่สองหนุ่มสมบูรณ์ที่สาม ฟ้างดงามยังเป็นตัวนำ คุณประกรณ์ติดตามที่สอง หนุ่มสมบูรณ์ที่สาม
โจปอย
มา แล้วใครคุณเป็นตัวนำ ผมลิขิตติดตามที่สอง อุดมฤทธิ์ที่สาม คุณสุกเกษมที่สี่คาราดี พรหมลิขิตเป็นตัวนำใกล้คุณติดตามที่สอง ผมลิขิตจะเป็นตัวนำ คุณสุกเกษมติดตามที่สอง อุดมฤทธิ์ที่สาม ใกล้คุณที่สี่โค้งป้ายต่อทางตรง ผมลิขิตยังเป็นตัวนำ ผมลิขิตยังคงนำอยู่ สวัสดีเจ้าเหนือติดตามที่สองผมลิขิตยังเป็นตัวนำสวัสดีเจ้าเหนือติดตามที่สองผมลิขิตยังเป็นตัวนำสวัสดีเจ้าเหนือติดตามที่สองแอปเปิลโบที่ห้าให้สาม
เลย
มา แล้ว ดาวิระเป็นตัวนำ ดาวรุ่งเรืองติดตามที่สองหมูตุ้ยที่สาม ทรัพย์สยามที่สี่คาราดี
สายเกียรติ
ชายเกียรติเป็นตัวนำหมูตุ้ยติดตามที่สองทรัพย์สยามที่สามดาวรุ่งเรืองที่สี่ คุณโชติที่ห้าที่โค้งไปสาม ชายเกียรติยังเป็นตัวนำ โค้งไปสองออกทางตรงชายเกียรติเป็นตัวนำดาวเวลาติดตามที่สองหมูตุ้ยที่สามคาราดิชายเกียรติยังเป็นตัวนำหมูตุ้ย ติดตามที่สอง ชายเกียรติยังเป็นตัวนำหมูตุ้ยแรงมาทางด้านในหมูตุ้ยแรงมาทางแรงมาทางด้านนอกแรงมาทางด้านนอก คุณเจ็ด เบอร์เจ็ดกับเบอร์ละเขียนอะไรครับเบอร์เบามาหาเล่า